เห็นป่ะนะเอ้ยได้คิว <laughs> โหดเฉย นี่กระโดดทำไมอ่ะไม่รอดเหมือนเดิมของพี่มันแรงไอ้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงไปใส่กัน เฮ้ยก็ทำภาคพื้นดินกันวะ <laughs> เดี๋ยวอะไรกระเด็นไปเมื่อกี้ <laughs> นี่เราต้องซ้ำเราต้องซ้ำเฮ้ยอะไรเนี่ยมายืนแอคอะไรเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมนะ วันนี้ผมจะพามาเล่นเครื่องบินอันนี้เว้ยที่เราทำ quest เอานะท่านผู้ชมนะ แต่ผมจะยังไม่เล่นตัวซูเปอร์ผมว่ามันน่าจะแบบความโหดน่าจะห่างกันมากนะอันนี้ความรู้สึกหรือเปล่าวะ Spitfire ของเรานะครับผมเครื่องบินนะครับผมนะเครื่องบินขับไล่นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขับไล่คนกันวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นรุ่นธรรมดาก่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับความบรรลัยเลยว่ามันจะโหดสักแค่ไหน โอเคก่อนอื่นผมจะมาทดสอบความถึกนะครับผมโดยการใช้มีดตัวนี้ แม่งไฟไม่ติดอีกแล้ว ทำไมมีดอันนี้มันชอบไฟไม่ติดวะท่านผู้ชมใครรู้ก็บอกหน่อยนะ ประเด็นคือไฟไม่ติดไม่พอมันฟันไม่ได้ด้วยนะบางทีผมโคตรเซ็งเลย มาตอนนี้ไฟติดแล้วผมผมก็ได้รีตัวละครไปเอาอาวุธอีกรอบหนึ่งนะครับผมตามสไตล์ Military Tycoon นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยว่าอันไหนถือกว่ากันแต่ผมจะเอารุ่นธรรมดาไปเล่นก่อนเว้ยเออ มานะครับผมรุ่นธรรมดานะครับหนึ่งทีสองที สามที สี่ทีแตกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรุ่นซุปเปอร์ดิ รุ่นซุปเปอร์น่าจะถึกกว่านิดหน่อยหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นไงถึกกว่านิดเดียวนะอ้าวพังซะงั้น <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นรุ่นปกติก่อนนะครับผมนั้นนี่เป็นลาย แบบลายทหารนะครับผมเหมือนยุคสงครามโลกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่เราจะล่องลอยไปตามสายลมนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมายิงกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหน เห็นบอกว่ามันยิงธรรมดาได้ใช่ป่ะแล้วก็ถ้ากด F การยิงธรรมดาจะเป็นยิงระเบิดนะครับผมนะ เป็นการเพิ่ม damage ที่รุนแรงเหลือเกินนะครับผม ถ้าใครยังเก็บชิ้นส่วนไม่ครบก็เก็บนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่ยิงคนกันเลยแต่คนทุกวันนี้เขาก็น่าจะเก็บเพชรนะท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยเห็นใครนะ อันนี้อันนี้ความรู้สึกผมนะเว้ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเห็นใครเว้ย แบบไม่ค่อยเห็นใครแบบมาออกรบอะไรประมาณนั้นนะส่วนมากเขาเก็บตังค์เก็บเพชรกันช่วงเนี้ย เดี๋ยวเรื่องเปิดการ์ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดอีกนะครับผมนะผมตามหา X Pilot ให้ได้นะครับผมนะ ถ้าผมไม่ได้ผมก็ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าใครจะมาเอาเกาะกลางกันหรือ ยิงมันลงไปยิงมันลงไป นี่ไงนี่ไงรัสเซียรัสเซียท่านผู้ชมมันมายึดเว้ย นั่นไงนั่นไงโอ้โหมันห้าวท่านผู้ชมมันจะรบกับเราอุ้ยอุ้ยดูดูดู แต่แต่มันยิงโดนไหมเนี่ยผมถามจริงเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงไม่โดนเลยหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองยิงใส่ทหารเกาะกลางดิ เอ้ามันก็ได้ยินเสียงจุ๊บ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 อยู่นี่ว่าเสียงเวลาโดน เรายิงยานพาหนะมันท่านผู้ชม แตกแล้วท่านผู้ชม แต่ยิงโดนคนทำไม ไม่เป็นไรวะเฮ้ยจริงๆนะท่านผู้ชมผมยิงแต่ ผมยิงเครื่องบินมันแตกเลยแต่คนมันมันรอดตลอดเลย หูความเร็วมันเร็วอยู่นะนี่ผมเพิ่งสังเกตท่านผู้ชม เห็นป่ะนะเอ้ยได้คิว <laughs> โหดเฉย อร่อยเฉยโหดเฉย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยใครเนี่ย ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะมันเล็งเป้าได้ผมชอบตรงมันเล็งเป้าได้แหละเห็นป่ะเห็นป่ะ ดูดิดูดิเครื่องบินพวกนี้หลบซ้ายหลบขวาไปเลยดูดิ เฮ้ยได้อยู่นะ แต่มันยิงคนบางทีทำไมรู้สึกว่ามันไม่โดนวะหรือผมคิดไปเองว่ามันไม่โดนเอ้ามันยิงไปมั่วแล้วตอนนี้ ห้าวอ่ะห้าวอ่ะห้าวอ่ะเอ้ามันไปยิงอะไรท่านผู้ชมน่าจะบั๊กหรือเปล่าดูดิ แถวแถวฐานทัพมันบั๊กตลอดไม่รู้เป็นไรนะ ตามสไตล์ Military Tycoon นะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวเราจะไม่ไปสู้พวกอยู่ฐานทัพหรอกรู้สึกว่ามันจะบั๊กหรือเปล่าวะ มันยิงแล้วมันแบบผมเล็งเป้าลงล่างแล้วมันไปแตกข้างบนอะไรวะ อะไร มั่วแล้วระบบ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  ดูเสียงเครื่องบินด้วย เสียงเต๊ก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 เสียงมันเครื่องสูบน้ำจังวะ คงไม่ใช่นะ Spitfire ของเราเราเล่นรุ่นธรรมดาก่อน เราค่อยๆไต่ระดับไปไงเขาไปเล่นตัวท็อปมันมันจะเป็นยังไงนะตัวซูเปอร์ไง ทำไม Military Tycoon มันมีซูเปอร์บ่อยจังท่านผู้ชมสงสัยไหม เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก Super เอ พี ซี เอ พี ซี Super ไหนจะอะไรไอ้ที่มาใหม่อีกอ้าวผมยิงผมผมยิงเครื่องบินมาแตกตอนไหนวะ อะไรนะไอ้ laser truck super laser truck ลายวัว <laughs> แต่ไม่ทำสีทองอันนั้นเป็นซีรีส์ลายวัว นี่กระโดดทำไมอ่ะไม่รอดเหมือนเดิมของพี่มันแรงไอ้น้อง อยากได้ไปเก็บชิ้นส่วนเอาเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยมาขี่อะไรนี่ dive bomber ไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยมันมัน dive bomber ไม่ใช่ bomber ธรรมดาหรือเปล่าหรือผมจำชื่อไม่ค่อยได้วะ ดูดิดูดิอือ damage ใช้ได้ เอามันทิ้งระเบิดไปหาใครอะกูอยู่นี่เอ้ยมันมีสองลำเลยนี่หว่าเครื่องบินค้างคาวของเรา เฮ้ยยกพวกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดดไปแบบนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมึงโดดไปแบบนั้นเลยใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อนโดดไปแบบนั้นเลยเหรอยับดิครับผมแตกดิครับผมกลับบ้านไม่ได้เรียบร้อย อ่าอ่ามันจะมายึดมันจะมายึดเกาะกลางท่านผู้ชมไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยเราเป็นเครื่องบินขับไล่นะเนี่ยเราต้องไล่นายนะเนี่ยนายมาทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ นายมาทำแบบนี้กับเราไม่ได้ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรือเปล่า แต่ยิงแบบแทบไม่ยั้งเลยนะเจ็ดสิบห้านัดนี่มันเอาปืนสู้เราวายยัดเข้ไม่รอดอยู่ดีของพี่มันแรงขนาดไม่ใช่ตัวซูเปอร์นะนี่ท่านผู้ชมนะถ้าเป็นตัวซูเปอร์จะขนาดไหนนะหลายๆคนก็อาจจะได้แล้วนะท่านผู้ชมนะตัวซูเปอร์ใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์ในคลิปนั้นอยู่เขาบอกว่าแบบ เออได้กันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เลยแบบเออบางคนเห็นผมเห็นคอมเมนต์แบบอะไรนะ แบบเก็บบางทีได้สามสี่ชิ้นอะไรทำไมเขาได้กันวะ ผมได้ทีละชิ้นนะเก็บชิ้นส่วนอันเนี้ยเนี่ยเอออันสี่สิบห้าชิ้นเนี่ย เขาบอกกด E ย้ำๆอะไรบางคนก็แบบกดในโทรศัพท์ก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเขาโชคดีกันจังวะ ผมนี่ได้อย่างละอันเลยนะหาแทบพลิกแผ่นดินหานะท่านผู้ชมนะชิ้นส่วนเนี่ยหายากที่หายเลย เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหมันเอาลูกน้องมาสามคนเลย เนี่ยช่วงนี้เขาบอกเอาลูกน้องมาได้สามคนใช่ปะ เอาดิเอาดิ เอาดี เอาดีเฮ้ยเรียบร้อยไม่รอดท่านผู้ชม ของพี่มันแรงอะน้องเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ของพี่มันแรงขนาดรุ่นธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่าบังคับมันแบบชิวๆนะท่านผู้ชมแบบเล่นชิวๆแล้วก็พูดคุยไปอะไรประมาณนั้นไม่ต้องซีเรียสมากนะ มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเครื่องบินเจ็ตเขาเรียกว่าอะไรนะพวกเครื่องบินสู้รบอะไรแบบแบบ เร็วๆอ่ะเออประมาณนั้นอันนี้มันบังคับแบบชิวๆนะถึงมันจะวิ่งหนึ่งร้อยไปแต่เรามองภายในเกมไปมันจะแบบ ช้าๆไม่เร็วมากอะไรประมาณนั้น ตอนนี้รู้สึกว่าคนเขาไปไหนกันหมดวะเงียบกริบเลยท่านผู้ชมนะ เงียบแบบเงียบจริงๆเงียบจังๆเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยเขามาใส่กันอยู่ด้านเนี่ยเอาไอ้นั่นขี่คอปเตอร์จะไปเก็บอะไรจะไปเก็บ supply เหรอจะไปเก็บฮิวเลือดเอาเรียบร้อยจมน้ำไม่รอด อะไรไอ้นี่นี่ห้าวเลย เอ้า ยูเชยูเชอยากลงไปอยู่ในน้ำคืออะไรอ่ะ ยูเชอยากไปอยู่ในน้ำเหรอ อู้ยิงผู้ยิง flare เรายิง flare ยูเชอยากไปอยู่ในน้ำเหรอ มันจะบินขึ้นไปไหนวะเนี่ยโอ้ยกูตามฆ่ามึงยาก โอ้ไม่นะตอนนี้ อือ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โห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  ไม่เอานะค่อยๆคุยกันก็ได้แล้วโอ้โห มันจะใส่ผมอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมดูดิ ใครอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน ผมยิงไม่โดนมันวะ <laughs> ผมน่าจะไม่รอดท่านผู้ชม เรียบร้อยเรียบร้อยโดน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 มันโดนมัน มันหลบดีอยู่เว้ย นี่นี่นี่ มันเบาอยู่นะไม่ได้แรงมากดูดิดูดิ ดูดิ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  แตกแตกท่านผู้ชมโอ้ผมแตกเวียนกลับมาลอยได้เลย กิ่งลงไปโอ้ทางนี้เขาก็ใส่กันมันเลยเหรอ ว่าเพนไม่ได้เจอกันนานนะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงไปใส่กัน เฮ้ยก็ทำภาคพื้นดินกันวะ <laughs> เดี๋ยวอะไรกระเด็นไปเมื่อกี้ <laughs> นี่เราต้องซ้ำเราต้องซ้ำเฮ้ยอะไรเนี่ยมายืนแอคอะไรเนี่ย มายืนแอคอะไรมายืนแอคอะไรเรียบร้อยกี่คิวแล้ววะเนี่ยท่านผู้ชมผมเก็บเรียบเลยนะ อ่าแตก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 อยู่เสียงเครื่องเฮ้ยใครทำอะไรวะ มาจอดรถทำไมจอดจอดไม่เป็นที่ไม่เป็นทางยิงทิ้งเลย นี่แตกละเอียดไปเลยเฮ้ยใครไปจอด บี สิบเจ็ด อย่างนี้ ยิง พัง เราจอมทำลายอยู่แล้ว ไปยิงไหนต่ออีกวะ เฮ้ยมันสู้เราว่ะท่านผู้ชม มาดิเพื่อนญาติ โอ้โหมันเอาทหารมากี่คนวะนั่น ไม่ใช่มันเติมซื้อเป็นสี่คน เอ้ยไปไหนมายึดทำไม ออกมานี่ดิ มามาสู้กันดีๆหรือไงวะ อย่าให้ต้องได้ใช้กำลังขั้นสุดยอด นี่คือไม้ตายขั้นสุดยอดที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ <laughs> ไม่ออกมางั้นหรือเกาะไหนวะนั่นจะเกาะนี้ใช่ไหมไม่ใช่เกาะที่เขาเรียกเป็นฝั่ง ดูดูท่านผู้ชมมันอยู่นู่นปับโอ้ยิงเลยเวียนกรรมมันบังคับไม่อยู่บางทีอะมันเหมือนเน็ตมันเป็นไรไม่รู้บางทีอะ อะไรวะโอ้ยการใช้กำลังแบบไม่เป็นประโยชน์หายนะก็เกิด <laughs> เอาใหม่มันอยู่ไหนวะผมขอแก้มือก่อนอันนี้ก่อนจบคลิปได้ปะดูมันวิ่งอยู่เกาะกลางมันย่อเย้ยมากเลย ประเด็นคือก็มีคนมายิงมันเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่แต่ผมเฮ้ยมันเอาไอ้นี่นี่หว่ามันเอามันเอาไอ้ มันเอาไอ้ตัวนี้ยิงนี่ยิงยิงท่านผู้ชมยิงลงไปยิงลงไป มันต้องโดนสักดอกมันต้องไม่รอดนี่ไม่รอดจริงๆ <laughs> เป็นไงโหดขนาดรุ่นธรรมดานะผมฆ่าไปกี่คิวแล้ววะเนี่ยท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะ จำไม่ได้แล้วพี่มันฆ่าเยอะเกินดูยิงสะพานนี่สบายเลยใช่ปะเห็นปะ โอ้โหมันแรงนะ damage โคตรแรงนะผู้ชมแต่ความถึกไม่ไปถึกนะบางมากเลยนะโคตรบางเลย โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Spitfire รุ่นธรรมดานะครับผมเดี๋ยวมารอดู รุ่นซุปเปอร์กันนะครับผมนะว่าจะโหดสักแค่ไหนโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมนักบินแล้ว แตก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  เอาในฐานทัพตัวเองมาเนี่ยลืมแล้วลืมทางกลับฐานแล้วโอเคโอเคยด้านนี้